ฮัลโหลกลับมาพบกับ two Noobs นะครับ กลับมาถึงเวลาที่เราต้องเปิดอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่มีตัวปั้นครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดกันเลย นะ เป็น หวยชุดเราก็ตามด้วยพามฮีโร่เนาะ นอนนอนนอนเนาะ อ่ะ ดูว่าว่ามันจะมีอะไรบ้าง โอ้ยไม่ผ่าครับ ข้ามรัวๆไม่ผ่าอีกแล้ว เฮ้ยทำไมวันนี้โชคร้ายยังเฮ้ย ผ่าหมดนี่ผมร้องแล้วเนี่ย อ้าว อ้าว จริงๆด้วยจะไม่ผ่ามาเลยเหรอ เฮ้ยผ่าสักอันดิ <laughs> ไม่ผ่าเลย ไม่เป็นไร ใบนี้ผ่าการันตีหกดาวชัวร์ มั้ง อ่ะ โอ้ยมีโฮ มีโฮตัวนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเคครับ ก็ เดี๋ยวนะ เปิดต่อได้อีกไหม ดูกัน พื้นที่พอเดี๋ยวผมเปิดไปเลยละกัน เพราะวันนี้ได้ คูณสองมานะฮะ ซื้อไว้นานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใช้สักทีฮะ เฮ้ย นี่จะ ใจคอจะไม่ให้แบบได้ฟ้าผ่าจริงๆเหรอเนี่ย ไฟฝ่าแล้วอันนึง ไม่เห็นแสงนะฮะ แต่ว่ามัน โอ้กดรัวๆกดรัวๆซึกมีสี่ดาวสองตัวมั้งฮะ หรือสี่ดาวมันไม่ผ่าแล้วว่ะ อ่าโอเค ดีขึ้น ก็เปิดพามฮีโร่เลยครับ อ๋อตัวนี้ไม่เคยได้ห้าดาวด้วย โอ้โอเค ใช้ได้เลย ไหนดูห้าดาวหน่อยเซ เป็นคุณงูนะฮะ คุณคุณว่าตัวนี้ดี ท่าแรกก็ ความเจ็บปวดของหอกนะฮะ อัดร้อยสามสิบก็โอเคนะ ติดดาบหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn อัดได้อีกติด bleed ด้วย น่าสนใจ โอ้ทำให้ bleed หนึ่งแถว แล้วก็ ถ้า awake แล้วจะ up train เพิ่มนะฮะ เป็นทีมด้วย Critical Rate เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยู่ใกล้กับ เอ่อศัตรูนะฮะ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ แบบว่า ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็น้อยอยู่แล้ว แล้วต้องมีเงื่อนไขแบบแถวหน้าอีก โอ้ Attack Power หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สาม turn ถ้าตายก็ถือว่าเป็นตัวอัดแรงตัวหนึ่งนะฮะ Critical Rate เพิ่มขึ้น ถ้าคุณอยู่ใกล้ครับ ก็คือถ้า Awake แล้วก็เป็นทีมนั่นเอง ก็เพิ่ม critical rate อีกแล้วท่าสุดท้าย แล้วก็ เอ่อเพิ่ม damage ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นตัวเน้น crit กันเลยทีเดียว นะฮะแต่ชอบตรงที่มันมี bleed ด้วยนะ แล้วก็ โหมีทั้ง bleed ทั้งท่าแรกทั้งท่าสองน่าสนใจน่าสนใจ อืมน่าเก็บไว้มาก ว้าว โอเคครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้ด้านล่างนะครับมีอะไรบอกได้ด้านล่างว่าให้เราทำอะไรนะครับขอบคุณมากครับ